สวัสดีครับบัวลอยคนเดิมมาแล้วครับ วันนี้ก็ ทำกับข้าวเหมือนเดิมครับ เมนู นี่ครับ แกงเขียวหวาน ยอดมะพร้าวอ่อน นี่ครับยอดมะพร้าว แต่พอดีอยากกินมะเขือด้วยก็เลยใส่มะเขือเข้าไปครับ นี่นะครับเครื่องปรุงก็จะมีนี่ครับ ผมใช้ตีนไก่ข้อไก่ น่องไก่ น่องสะโพกนะครับเพราะว่ามันจะมีความมันด้วยถ้าใช้แต่เนื้อล้วนมันจะกระด้างไป เลือดครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เดี๋ยวตีนไก่กับข้อไก่ผมจะต้มก่อนนะครับ ให้มันเปื่อยๆหน่อยแล้วค่อยมาใส่กับ ตัวแกงเขียวหวานที่หลัง ใส่ลงไปเลยครับอันนี้น้ำผมปิดไว้แล้วครับมันเดือดมากแล้ว ใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ สักหนึ่งถ้วยเลยนะครับ ผมไม่ใส่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวหัวกะทิให้มันแตกมันเลยครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับให้มันแตกมันเลยครับ น้ำเกือบแห้งเลยครับ แตกมันได้ที่แล้วครับใส่พริก แกงลงไปเลยครับ ใส่หมดเลยครับเอาเผ็ดๆหน่อย นี่ก็ ผัดให้เข้ากันเลยครับ ครับมันออกแล้วครับเห็นไหมครับ ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ตามด้วย หางกะทินะครับใส่ลงไปเลย ไก่สุกแล้วครับ มาปรุงกันเลยครับนี่ครับน้ำตาล ใส่ไปเลยครับ เราใส่เกลือไปก่อนครับ เยอะๆหน่อย นี่ก็ มะเขือก็กับมะพร้าวอ่อนลงไปได้เลยครับไก่สุกแล้ว แช่น้ำเกลือไว้นะครับมันจะได้ไม่ดำ มะเขือ จะปล่อยให้เดือดสักพักหนึ่งครับ มะเขือเปื่อยแล้วก็ใส่เลือดลงไปเลยครับ ล้นละ นี่ครับ กินกับขนมจีนก็ได้กับข้าวก็ดีครับ ครับส่วนตีนไก่กับข้อไก่คงใส่ไม่ได้ครับมันล้นหม้อ เดี๋ยวต้มเปื่อยเลยเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังครับ หม้อมันเล็กไป หรือผมทำเยอะเกินก็ไม่รู้นะครับ ใส่โหระพาลงไปเลยครับเพิ่มความหอม ตามด้วยนี่เลยครับ พริกแดง เพิ่มความสวยงาม แกงเขียวหวาน ไก่ยอดมะพร้าวอ่อน นี่ครับเสร็จแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ